ปีเถาะนะคะ ปีเถาะนะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่ามีโชคในเรื่องของความรักนะคะ จะเจอมิจฉาชีพน้อยกว่าคนปีอื่นๆนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอความรักจากทางไกลนะคะ มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ยังไงใครที่เริ่มมีการคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มนัดเจอกัน แล้วก็เริ่มคุยถึงเรื่องความชัดเจนกันได้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเนาะต่อมานะคะ คนเกิดปีเถาะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนเกิดปีเถาะจะต้องระวังมากๆ คือของที่มีลักษณะหลายสี colorful แบบสีรุ้งนะคะ สีที่เป็นสีรุ้งเยอะๆ อยู่ในของเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าคุณเก็บเงินไว้ในนั้น มีสิทธิ์ที่เงินจะหายรีบเปลี่ยนเลยนะ อันนี้สำคัญ สิ่งที่ดีต่อมาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภมาจากเลข 8 เลข 3 53 ก็ 54 นะคะ ลองไปดูนะ โชคลาภมาจากเบอร์โทรศัพท์ที่มีผลรวมตามที่ปายบอกนะคะ ลองไปเปลี่ยนดูนะ อาจจะทำให้คุณรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลย